ส่วนเรื่องความเชื่อมโยงที่เกี่ยวข้องกับแอดมินเพจทั้ง 8 คนในทางการข่าวนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนว่าทางภาครัฐระบุไปว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำของนปช.รวมถึงบก.ลายจุดหรือว่าคุณสมบัติบุญงามอนงค์ด้วยวันนี้ทั้งสองคนก็ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับไปดูกันทีละคนก่อนนะครับซึ่งบก.ลายจุดก็พยายามที่จะให้ข้อมูลแล้วก็พูดถึงเรื่องของความปรองดองคุณจตุพรไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับพูดและใช้ข้อความบอกว่าสั่งเสีย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมาไล่เลียงกันนะครับเราไปดู นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการเสริมสร้างสังคมสันติสุขหรือว่า4 สรุ่น 6 นะครับนำเสนอผลงานกับเวทีสาธารณะหัวข้อสันติสุขเกิดได้ภายใต้ความแตกต่างที่แจ้งวัฒนะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วมีประเด็นครับคือศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสีประธานกรรมการที่ปรึกษาหลักสูตรของสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าก็พูดถึงเรื่องสังคมสันติสุขแหละครับบอกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการทุกระดับตั้งแต่ชุมชนจังหวัดประเทศไปจนถึงระดับโลก
ค่ะ
ปัจจัยที่อยู่ร่วมกันโดยสันติก็คือต้องเป็นธรรมทุกมิติไม่อย่างนั้นจะเกิดความขัดแย้งนะครับนี่เป็นส่วนที่เป็นกิจกรรมที่สถาบันพระปกเกล้าเขาจัดภายในงานนอกจากการนำเสนอผลงานวิชาการคุณธัญมัย
ค่ะ
มีละครเวทีด้วยเรื่องสถานีปลายทางหรือว่า The Last Station นะครับนี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นและคนที่อยู่ตรงกลางทางด้านซ้ายเนี่ยนะฮะ
ด้านหน้าเลย ค่ะก็คือบก.ลายจุดนะคะเป็นนักแสดงที่แสดงละครเวทีเรื่องนี้ด้วยก็เรื่องนี้มีเนื้อหาสะท้อนความขัดแย้งในสังคมความเห็นต่างและการหาทางออกจากวังวนความขัดแย้งค่ะมีนักศึกษาหลักสูตร4
ครับ
สรุ่น 6 ที่มาจากหลายภาคส่วนร่วมแสดงนะคะ
ครับ
บางคนมีรสนิยมทางการเมืองตรงข้ามกันคนละขั้วอย่างคุณวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันมีคุณสิริชัยไม้งามอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยคุณสมบัติบุญงามอนงค์แกนนอนกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงคุณอี้แทนคุณจิตอิสระอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
คุณพเยาอัคฮาร์ดผู้สูญเสียในเหตุการณ์สลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ไล่เรียงชื่อมาแบบนี้น่าสนใจเลยนะคะน่าดูละครเวทีเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าคุณสมบัติหรือบก.ลายจุดได้ไปปรากฏตัวในงานนี้อีกครั้งนะคะแม้จะมีข่าวถูกพาดพิงว่าเป็นผู้สั่งการให้กลุ่มผู้ต้องหา
ครับ
8 คนที่กำลังถูกดำเนินคดี
ครับ
โพสต์ข้อความและสร้างเพจในสื่อสังคมออนไลน์เพื่อโจมตีรัฐบาลค่ะ
ครับ
ขณะที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติโพสต์ Facebook ด้วยข้อความคล้ายๆกับการสั่งเสียเพื่อส่งสัญญาณว่ากำลังถูกคุกคามจากบางฝ่ายค่ะ
ครับถ้าไปดูบางช่วงบางตอนแล้วคุณจตุพรนะครับคุณผู้ชมเห็นภาพพร้อมกันนะครับเขียนด้วยลายมือ
ค่ะ
นี่คือข้อที่1ข้อที่2เขียนด้วยหมึกสีแดงด้วยข้อที่3คำว่าสั่งเสียสั่งเสียตามความหมาย ที่แท้จริงของพจนานุกรมไทยนะครับหมายถึงเตือนหมายถึงกำชับ บางทีเราดูละครอาจจะนึกถึงสั่งเสียก่อนที่จะจากไปหรือเปล่านะครับดังนั้นเป็นคำพูดที่หลายคนตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าทำไมคุณจตุพรถึงต้องใช้คำขนาดที่ว่าสั่งเสีย